ท่าบริหารร่างกาย ทักษะกล้ามเนื้อมัดใหญ่
ท่าที่หนึ่ง บริหารข้อไหล่ เพื่อป้องกันภาวะข้อต่อยึดติด สามารถทำได้โดยใช้มือข้างหนึ่งจับบริเวณข้อศอก และมืออีกข้างจับบริเวณข้อไหล่ แล้วค่อยๆยกแขนให้สุดช่วงการเคลื่อนไหว ที่นักเรียนสามารถทำได้ในท่านอนหงาย ทำซ้ำสิบครั้งต่อหนึ่งรอบ สามรอบต่อหนึ่งวัน และหากนักเรียนพอมีแรงให้นักเรียนกระทำด้วยตนเอง ท่าที่สอง บริหารข้อศอก ให้นักเรียนค่อยๆงอและเหยียดศอกช้าๆ ให้สุดเท่าที่นักเรียนสามารถทำได้ ทำซ้ำสิบครั้งต่อหนึ่งรอบ สามรอบต่อวัน ท่าที่สาม บริหารข้อมือ ค่อยๆงอและเหยียดข้อมือช้าๆ ให้สุดช่วงการเคลื่อนไหว เท่าที่นักเรียนสามารถทำได้ ทำซ้ำสิบครั้งต่อหนึ่งรอบ สามรอบต่อวัน ท่าที่สี่ บริหารนิ้วมือ ค่อยๆกำและแบมือช้าๆ ให้สุดช่วงการเคลื่อนไหว เท่าที่นักเรียนสามารถทำได้ ทำซ้ำสิบครั้งต่อหนึ่งรอบ สามรอบต่อวัน ท่าที่ห้า บริหารเอว ค่อยๆบิดเอวไปทางซ้ายและขวาช้าๆ ทำให้สุดช่วงการเคลื่อนไหวที่นักเรียนสามารถทำได้ ทำซ้ำสิบครั้งต่อหนึ่งรอบ สามรอบต่อวัน ท่าที่หก บริหารสะโพก ค่อยๆยกสะโพกขึ้นตรงๆช้าๆ ทำให้สุดช่วงการเคลื่อนไหวที่นักเรียนสามารถทำได้ ทำซ้ำสิบครั้งต่อหนึ่งรอบ สามรอบต่อวัน ท่าที่เจ็ด บริหารข้อเข่า ค่อยๆงอเข่า งอสะโพกช้าๆ โดยสลับข้าง และทำให้สุดช่วงการเคลื่อนไหวที่นักเรียนสามารถทำได้ ทำซ้ำสิบครั้งต่อหนึ่งรอบ สามรอบต่อวัน ท่าที่แปด บริหารข้อเท้า ค่อยๆกระดกข้อเท้าขึ้นช้าๆ ทำให้สุดช่วงการเคลื่อนไหวที่นักเรียนสามารถทำได้ ทำซ้ำสิบครั้งต่อหนึ่งรอบ สามรอบต่อวัน